สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กันในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า เอฟ ที ดับเบิลยู ครั้งที่ แปดสิบหก นะฮะ เอฟ ที ดับเบิลยู แปดสิบหก นะฮะ อ่า ก็เป็นอีเวนต์แข่งขันนะที่แข่งขันจบไปเมื่อ เมื่อเดือนไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตัว replay เนี่ยเขาอัปโหลดลงเมื่อวันที่สิบ เอ่อ แถวแถววันที่ สิบเก้า พฤศจิกาที่ผ่านมานี่นะ อ่ะ เอาเป็นว่ามันก็คืออีเวนต์แข่งขันล่าสุดเลยนะ ที่เขาปล่อย replay ออกมาให้ได้รับชมนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นรอบแรกนะฮะ ราวหนึ่งนะครับ ราววันนะฮะ อ่า ซึ่งเราอยู่กับคุณดาจี เอ็ม เค นะครับ เล่นเป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยสีม่วงนะฮะ อยู่ฝั่งขวาล่างนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณบันนะฮะ บันหรือแบนไม่รู้นะฮะ อ่านว่าบันแล้วกันนะฮะ คุณบันนะฮะ เล่นเป็นพันธมิตรสีแดงนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายบนนะครับ อย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะ ตาแรกนี้เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Deep Sea นะฮะ อ่า เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสองจุดหก นะฮะ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน mod นะฮะ ไม่ใช่ Official นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ทีมงานผู้ทำ map อะไรอย่างงี้นะฮะ เขาเอามา อ่า ปรับให้ตัวเกมมันดูสมดุลแล้วก็แก้ bug นู่นนั่นนี่ด้วยนิดหน่อยนะ แต่ก็สามารถเปิดจากเกมปกติได้นะ อ่า อ่า ถ้าเปิดไม่ได้ก็คง เราก็คงไม่ได้ดูคลิปนี้นะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อธิบายกันพอหอมปากหอมคอนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีม่วงก็ส่งทหารเข้ามายิงบ่อน้ำมันอยู่นะ สังเกตนะครับ ทหารยิงแป๊บเดียวนี่เลือดลดมาขนาดนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าบ่อน้ำมันออยเดริกเนี่ย พลังชีวิตมันน้อยนะ คือแป๊บเดียวแตกนะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเนี่ยเขาจะเล่นยังไงนะฮะ เขาจะทำอย่างไร คือ Peacekeeper นี่มีเยอะมากนะ เป็น unit ที่เอาจริงๆเนี่ยสามารถเอามาถล่มกองทัพตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็บึ้มไปนะครับ โอ้โห แล้วจริงๆปกติแล้วเนี่ยฝั่งพันธมิตรเนี่ยเวลา อ่า ช่วงต้นเกมเนี่ยเขามักจะเล่น อ่า Peacekeeper นะ เล่น Mass Peacekeeper นะครับ อ่า support ด้วยตัว Vindicator นะ เพราะ Peacekeeper เนี่ยเราก็รู้กันดีนะ เป็น unit tier หนึ่งที่ damage เยอะมากนะ อ่า คือมันยิงเป็นอาวุธปืนลูกซองนะครับ ไม่ใช่ปืนกลนะ คือยิงทหารเข้าไปดอกหนึ่งนี่ก็ลดขนาดนี้แล้วนะฮะ อ่า สังเกตดูนะ ปกติก็จะแบบปั๊ม Peacekeeper ออกมาเยอะๆ แล้วก็ส่งไปโจมตีศัตรูนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ทำนะฮะ อ่า แต่อย่างน้อยเขาก็เรียก เรียกว่ากันบ้านไว้ได้ มัน มันก็ได้ไม่เต็มปากนะ อ่ะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ฝั่งสีม่วงก็ถอยออกมาก่อนนะ จังหวะนี้ อ่า และตอนนี้เขาก็ขึ้นโรงรถแล้วนะครับ ผลิตเทงุมาแล้ว ห้า ลำนะครับ ฝั่งสีแดงว่ายังไงฮะ ไม่มีอาวุธต่อต้าน อ๋อ มีอยู่นะ อพอลโลอยู่นี่นะ โอเค เทงุ เจออพอลโลนะฮะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้เนี่ยจะต้องมีเอ่อทหารเจฟลินซึ่งอยู่นี่ โอ้โห ล้อมรั้วด้วยนะ ค้างไว้เลยนะครับ และตอนนี้เอาปะทะกันแล้วนะฮะ Vindicator อันโดนสอยแล้วตรงนี้ว่าไงครับอพอลโล เอ่อ จริงๆอพอลโลนี่สามารถ หนึ่งหนึ่ง กับเทงูได้สองลำนะ หนึ่งหนึ่งที่สองลำแปลว่าอะไรวะ สองหนึ่ง เออ แต่ว่า สองลำปะทะกับเทงูห้าลำเนี่ยจริงๆมันไม่ไหวนะฮะ เออ สาเหตุที่ฝั่งสีม่วงดึงหนีเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ากลัวว่าจะเจอ unit ที่มากกว่าอพอลโลนะ ตอนนี้เข้ามาในเขตแดนของเขาแล้วนะครับ ฝั่งสีม่วงก็บินตามเลยนะจังหวะนี้ อืม อ่า เอาทหารออกจากตึกนะครับ ตรงนี้ว่าไงครับ เทงูมา drop ลงมายิง Peacekeeper แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วหันหลังให้ปืนกลด้วยนะ เรียบร้อยครับ อย่างนี้ damage เข้าเต็มๆเลยนะครับ แป๊บเดียวตายนะฮะ อื้อหือ แต่ว่าถ้าหันโล่มารับกระสุนนี้ damage จะลดน้อยลงนิดหนึ่งนะ อ่า แต่ตอนนี้ว่าไงฝั่งสีแดงยื้อโดยการสร้างป้อมนะครับ แต่ป้อมมันอยู่ตรงนี้แล้วเทงูมาอยู่ฝั่งนี้นะ ป้อมยิงไม่ได้นะครับ ไม่มีมุมยิงนะฮะ มันไม่เหมือน StarCraft นะครับที่ ไม่ว่าจะมีอะไรมาขวางทางยิงมันก็ยิงได้นะ อ่า แล้วตรงนี้โอ้โหฝั่งสีแดงกดซ่อมแซมแบบ กดค้างไว้เลยนะ อืม มันก็มีเอฟเฟกต์ระเบิดตุ้มตามนะครับ ไม่แตกสักทีนะ แปลงร่างบินขึ้นฟ้านะครับ เอามาสอยอพอลโลกันนะครับ เรียบร้อยครับอพอลโลไปแล้ว Vindicator ตามไหมครับ ยังไม่ตามไปนะ ลงจอดได้ทันนะครับ แล้วจังหวะนี้เท่าที่ดูนะ ฝั่งสีแดงนี่คือเสียเปรียบมากมากเลยนะฮะ แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย ทหารฝั่งสีม่วง body block กันเองนะ ติดครับ ไปไหนไม่ได้โดน ระเบิดไปนะ อ่ะ แล้วตรงนี้กลางเป็น construction yard อีกรอบนึงนะ ฝั่งสีแดง ตรงนี้ยังไงเนี่ย โรงเก็บแร่ก็ยังอยู่นะ อ่า ไม่กดซ่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็พังนะเนี่ย ตรงนี้ยังไงครับ อุ้ย ทหารแจ๊บสอยฟรีเลยฮะ หล่นลงมาทับรถเก็บแร่เลือด โอ้โห เกินครึ่งหลอดนะฮะ โดนเต็มๆเลยนะ จังหวะเมื่อกี้ ตัวนี้ฝั่งสีม่วงก็เข้ามาอีกรอบนึงนะครับ จังหวะนี้ snipe ไปที่ตัวโรงไฟฟ้านะ power plant นะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ แตกแน่นอนครับ โรงไฟฟ้าบึ้มไปแล้วนะ ต่อไปก็โรงถลุงแร่นะฮะ Ore Refinery แล้วตอนนี้ไฟดับด้วยนะฮะ โอ้โห พลังงานไฟฟ้าไม่เพียงพอนะครับ อ่า ฝั่งสีแดงขายป้อมปืนทิ้งนะฮะ ผมว่าสีแดงไม่น่าไหวแล้วนะฮะ จี จี ครับ ตรงนี้ว่าไง ฝั่งสีม่วง อ่า ยังอยู่ที่ tier หนึ่งอยู่นะ tier หนึ่งก็เอาอยู่นะ ไม่ต้องขึ้น tier สองก็ได้ครับ แล้วตรงนี้เอารถเก็บแร่แตกไปแล้วนะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ โอ้โห ชัดเจนครับ จี จี ฮะ ยอมแพ้นะครับ คุณทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ฝั่งสีแดงนะฮะ พับ เอ็ม ซี วี จะเอา เอ็ม ซี วี ไปไล่เหยียบเหรอครับ มัน อืม มันไล่ตามไม่ทันหรอกครับ เทงู speed มันเยอะกว่านะ อ่า เอาโรงเก็บแร่ เอ้ย ไม่ใช่โรงไฟฟ้าอีกหนึ่งโรงไปแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงนะครับ ตรงนี้ยังไง อาวุธสุดท้ายนะครับ เอ็ม ซี วี นะฮะ อ่า ไม่ใช้นะครับ กลางเป็นฐานใหญ่แล้วก็ สร้างต่อไหม อ่า ยิงลำแสงแช่แข็งลงมานะฮะ ถอยออกมานิดนึงนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีม่วงคุณส่งทหารเข้าไปให้มันแข่งทำไมครับเนี่ย เอ่อ ก็ยังจะสู้ต่อนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับ จังหวะนี้ ฝั่งสีแดงยังไงก็แตกนะฮะ อ่า จี จี ครับ กลางไหม ก็ยังจะกลางอยู่นะครับ เหมือนกลางแล้วก็จะขายทิ้งนะฮะ ไม่ขายด้วยนะครับ แตกไปก่อนนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห เหลืออพอลโลอยู่ อ่ะแล้วยังไงครับ อ่า ขายสิ่งก่อสร้างทิ้ง โอเค ยอมแพ้นะฮะ ในตาแรกนี้นะครับผม โอ้โห ดุเดือดนะฮะ เนี่ยนะครับ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าหากว่าคุณปล่อยให้เขาสามารถเข้าถึง อ่า จุดยุทธศาสตร์ของตัวเองได้เนี่ย จะกันยากนะ เพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฝั่งที่ผลิต unit ได้ค่อนข้างเร็วนะ แต่ว่าฝั่งพันธมิตรเนี่ย ฝั่งสีแดงเนี่ย เป็นฝั่งที่ อ่า ในช่วงต้นเกมเนี่ยสามารถทำ rush ได้ง่ายๆนะ ก็คือ Peacekeeper นะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะ แต่เขาก็ไม่ทำนะครับ ฝั่งสีม่วงบุกเข้าตีก่อนนะฮะ เรียบร้อยครับ ทำให้แต่ทุย ทำให้ในตาแรกนี้เนี่ย ฝั่งคุณดาจี เอ็ม เค ได้คะแนนขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นะฮะ โอเค ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ อ่ะ มาต่อกันในตาที่สองนะครับ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Mia's Landing นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็น map ของ Red Alert สาม Uprising นะฮะ เป็นภาคเสริมของตัว Red Alert สาม นะครับ แต่ว่า อ่า อันนี้ทีมผู้ทำ map เขามาทำให้สามารถ อ่า เล่นใน Red Alert สาม ภาค ภาคหลักได้นะ ซึ่งจะมากับ map pack หนึ่งจุดสิบสองจุดหก เช่นเดิมนะ อ่ะ ยังไงก็ตามนะครับ ตอนนี้คุณดาจินะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะครับ ส่วนคุณบันอยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ ตาที่สองนะครับ ซึ่งคุณบันฝั่งสีแดง เอ้ย เออ นะฮะ <laughs> ถูกแล้ว ฝั่งสีแดงก็แพ้ไปนะฮะ ในตาที่แล้วนะครับ คะแนนตามหลังอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง นะฮะ อ๋อ ลืมบอกไปนะฮะ ในรอบนี้เขาเล่น best of three นะฮะ ก็คือคะแนน สาม จาก ห้า นะ อืม ใครได้ สาม แต้ม เอ้ย ไม่ใช่สิ <laughs> เอ่อ คะแนน สอง แต้มจาก สาม เกม เออ ใครได้ สอง แต้มก่อนชนะ หมายความว่าตานี้ถ้าหากว่าฝั่งสีม่วงชนะอีกเนี่ยก็คือจบเกมครับ คุณบันก็ตกรอบไปเลยนะ ประมาณนี้ อ่า แล้วตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีม่วงส่งแมลงปอมาสเกลโดนอพอลโลยิงสกัดไปก่อนนะฮะ มี เอ่อ Vindicator บินมาสำรวจนะฮะ เหมือนจะมาทิ้งระเบิดใส่ด้วยนะฮะ เจอ Nano Core นะครับ อ่า ว่ายังไงครับ ลอยลำนะฮะ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ฝั่งญี่ปุ่นสีม่วงนะฮะ อ่า จักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัย เรียกสั้นๆว่าญี่ปุ่นนะครับ ผมคงไม่เรียกชื่อเต็มนะ มันยาว ตรงนี้ว่ายังไงเนี่ย อือหือ เมคาเบ โอ้โห โดนป่วนจนเลือดเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเสียหายเยอะอยู่นะฮะ อ่า แต่ว่าฝั่งญี่ปุ่นนี่ดีอย่างหนึ่งนะครับ คุณสามารถกดซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างในขณะที่มันสร้างได้นะ เหมือนฝั่งโซเวียตเลยนะครับ <laughs> อ่า แต่ต้องกด unpack ก่อนนะ อ่า จาก Nano Core มาเป็นสิ่งก่อสร้างนะ ไม่งั้นซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งสีม่วงไหลเข้ามาถึงบ้านสีแดงอีกแล้วนะฮะ แล้วคุณบันจะทำไงครับ ฝั่งสีแดงคุณบันเนี่ย คุณดาจิเข้ามาถึงแล้วนะเนี่ย พับ เอ็ม ซี วี ครับ เหมือนจะลงมาขยายฐานตรงนี้นะ และตรงนี้ โอ้โห Instant Dojo คุณเอางี้เลยฮะ Proxy ในบ้านเขาเลยนะครับ กะปิดเกมเร็วนะฮะเนี่ย ดูทรงแล้ว ผมว่าน่าจะปิดได้เร็วอยู่แหละครับ ทำขนาดนี้นะ แล้วก็กดสร้าง Tank Buster ออกมาเยอะๆนะฮะ อ่า ยังไม่เป็น Tank Buster นะครับ เป็น Imperial Warrior นะฮะ ทหารชั้นผู้น้อย ทหารปืนกลธรรมดา ผู้ภักดีต่อองค์จักรพรรดินะฮะ อ่า แล้วตอนนี้เทงุมาแล้วสามตัวนะครับ อ่า ตรงนี้โรงทหารเบิ่มไปแล้วนะ เอ๊ะ แต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นนาโนคอ อ๋อ นี่ไง จะไปกลางตรงไหนฮะ มาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงไม่มีอะไรกันบ้านเลยนะครับ นอกจากเครื่องบินนะ หย่อนลงไปครับ แตกไปเองนะฮะ โรงทหารอย่างรวดเร็วนะครับ อ่า รถเก็บแร่ก็ตามไปด้วยนะฮะ จังหวะนี้ว่าไงครับ ตรงนี้เทงุบินมาแล้วนะครับ จะไป drop ตรงไหนครับ ยังไม่ drop นะฮะ คุมน่านฟ้า โอ้ มายิงสู้กับอพอลโลนะฮะ จังหวะนี้ แล้วอพอลโลก็ระเบิดอย่างยังนะฮะ อ่า ลงจอดได้ทันอยู่นะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีแดง แต่ว่าสีแดงดีอยู่ที่มี เอ็ม ซี วี อยู่นะฮะ สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มได้นะ อย่างเช่นพวกโรงทหารหรือว่าโรงรถนะฮะ โรงประกอบยานเกราะนะฮะ อ่า แต่เขาจะทำหรือเปล่า แล้วเวลาสร้างเนี่ยนานด้วยนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ ฝั่งสีม่วงตัดสินใจยิงโรงไฟฟ้าต่อนะฮะ ตัดไฟนะครับผม ตัดกำลังไฟฟ้านะฮะ การผลิตจะได้ช้าลงนะครับ อ่า ตรงนี้กลางนะครับ เรียบร้อยแล้วกดสร้างอะไรมาเอ่ย เร็วขนาดนี้ผมว่าน่าจะเป็นโรงทหารนะ ใช่ไหมในกดดูซิ เออ ใช่จริงๆด้วยนะครับ โอ้โห เหลือตังค์เยอะ แต่ว่าฝั่งสีม่วงนี่ตังค์ก็เหลือน้อยนะ อ่า แต่ว่ามีเงินเดินมีเงินไหลตลอดนะ ตรงนี้ โอ้โห Vindicator สามลำคุณหย่อนระเบิดใส่เทงูตัวเดียวเนี่ยนะ เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ไม่น่าไหวนะครับ โอ้โห แล้วอพอลโลก็ไม่มีด้วยนะ ขายทิ้งเลยครับ ฝั่งสีแดงกดยอมแพ้นะฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ อ้าว เหลืออะไรอ่ะ อ๋อ เหลือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็โดนยิงอยู่นะครับ แต่ก็ขายทิ้งไปหมดเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห อย่างรวดเร็วนะ ภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ฝั่งสีม่วงนะ อ่าทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณดาจิ เอ็ม เค ฝั่งสีม่วงอีกครั้งหนึ่งนะ สรุปสีม่วงก็ชนะไปด้วยคะแนน สองต่อศูนย์ เลยนะครับ เข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ อ่า แล้วคุณดูจำนวน unit นะ ฝั่งสีม่วงนี่คืออย่างเยอะเลยนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยสร้าง unit ได้ค่อนข้างเร็วนะฮะ อ่า แล้วก็เยอะด้วยนะครับ โอ้โห แล้วทรัพยากรก็เยอะอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ